บ่เป็นก็ถ้าเฮาก็ติเตลยมันนอนซะไหนค่ะนะอันนี้ก็ติเป็นเต็มพันเนาะอันนี้ก็มาเฮ็ดการค้าทุกค้าอีกนึงคะะ่ะเนาะเลยมนอน,น,อน,นไนี่กินีย่ก็ตินตั้งนอกนค่ะเนาะยอก็ติอาบน้ําก็เป็นตั้งนอกของน,อน้าําก็ิแบบมีออดมือาดิามาไข่มือามมาค่ะไข่มือไข่ไข่จ้อมค่ะนะไข่จ้อมยอไข่มือมัน,น มือหือห้อมยามมือไหนค่ะเนาะก็คาก็าเป็นแน่ค่ะนะว่าเป็นก็ค่า,ขา,ขาขเขาทีญาจะไหนค่ะเนาะค <c oughs> ่าตีทางเขาก็จะเป็นจะไหนกู้เพราะว่าเข้านอนในเต็น,น,น,ะน,ะนต์สนน้องก็ได้ตูกค่าอีนนะคะไม่ได้ฝนโตเข็มอะไรก่อเหตุการณ์ค่ะเนาะเพราะคนโตก็ขี่รถนั่งรถเหตุกว่าคมอำเภอบคนนคะนะุญคณะเพราะติดใจก็จมานาะ <c oughs> ไพรวาสาวเมืองย่างอําหมอเฮ็ดนาอืมเขายังหมอกินอําหมอเฮ็ดนาอํำได้นะตี่สุดอําหมออย่างก็ลมหมอชุกเกปันแห้งกวนเฮ็ดอ่า <laughs> ย้อนแห้งใจพองคาไพรวาสาวเมืองย่างอําหมอเฮ็ดนาอําอใจนะอืมตัวไหวตัวไหวอ่า อันนี้ก็เป็นสาวอันนี้ก็เป็นสาวอ่ามาานาะอําใจมาเล่นมาเหตุการณ์ค่ะโก,โกูก้เป็น,น,อ,นอ,อะไรก็ถามไม่ได้เลยมีเหมาอลไรพอห้างไม่เดียวก็เลยอะไนะเหมาตั้งพอห้างกับไม่เดียวก็เลยทำเป็นเอยงเออถามเอาเหมา,อ,าหมอ่ะแต่กเอาพอห้างนะเอาพอห้างไม่ดูกะทำไมเออเขาตี๋มันได้เกิดปันดูเขาเน,นี่ยนะเขามีปันเท่า่ะลูกก็นะไม่เอาเหมาเนย ต้องไม่รูปันเขาแท่ไงเจ้าได้กล่าวผัวห้างไม่ดูไม่เดี๋ยวหมาเจ้าก้าหา้ามหมอเจ้าสวนจอดสวนง่ามเป็นถ้าเป็นเจ้าสวนแล้วเหรอแล้วเขาโยนไม่เอาหมอเจ้ากล้ามาทขาอะไรนะใครได้เหมาใครเป็นเหมาตั้งมาห้างพวงแล้วเฮ้ยกับไปยฮาร์ฟูไหนนี่นะ <laughs> <laughs> <อ>ลงุงติ๊กดอกลีก็ละ่ะลุงลีก็ละ่ะพังโซบายินเซินใกล้หลัง ข่บอกว่างยอเพชผูไว้นุ่นโมดลใครเป็นลูกคุยมีเขาก็หลวมอหลวมอสักพารอยโคตบโคตบเลียงหาเงินมาปันมีใจในไก่แล้วไม่ลูกคุยมีเขาแต่บเรหลังน้อมังลีก็แล้ววะปีใจก็เาอ้ามผู้ใจแต่เขา้องมีเพกอ้ามผู้ใจเหมือนเขาฟองแล้วก็้องมีเพทบเหมือนเขาฟองตอนใหม่ๆนะใหม่ๆที่จะทบกัน แมบ,บว่าทบในที่ต่อคือในเพจแบะเขาลงหูอันไรเขาลงคลิปอ,นอ,อปันไรเขาดีมาจอมกดบรนทุใใจมาจอมขอเมน่นห่างดีหนา้หนาหักหนาในาวบบกาในืมเขาก็หัวว่าเขาใครจีบเ่อเนาะเอเอเขาโกว่าติดปิดใจบันเขาปิดใจบันเขาจีบพ่ากาในจีบกันเต้ลุงกันหลัดต่อกันมาตกลุ้งตเปินแพี้นยนตเป็นก่อหักกันมาในกําในาิด หใจก็มีมีหน้ำตาเขาก็้ย่นะั้ออกมาดิดิหใจเขากลมปันมาให้แกนี่อุอ่นมากขอเมียนมากอยากด้วยอ่ะมึมไปเป็นเพี่นกันได้๋จงปลาอะไรกินเขาหเหียการสองเฮออ่ะหรือเป็นเพี่นกันมาถามก้มถามว่าจองเอจงปลาอะไรกินเขาถามนี้ป้อลาดว่าถ้าเขาก็เลี้ยวอ่ะว่างสายกวาอยาขึ้นทุกหาสายว่างซึ่งในกลมเอานะ